ชมคะ่ะหลังจากที่คุณเอเขาได้ทําการนวดกระชับปรับรูปร่างกันไปแล้วนะคะหลังจากนี้ค่ะเราก็จะพาคุณเอเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนลุคค่ะเพราะว่าสวยแล้วก็ต้องสวยให้เลิศนะคะตอนนี้สวบีก็อยู่กับพี่ๆที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องความเสริมความงามทั้งสาท่านกันแล้วนะคะเดี๋ยวไปทักทายพี่ๆเขากันเลยดีกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ,คะเป็นยังไงครพร้อมหรือย,อยังที่จะปรับเปลี่ยนลุคให้กับคุณเอก็อาจจะทําให้ดูแบบตอนนี้ก็ผมตรง,ตงใช่ไหมอาจจะให้มีบรลเวณขึ้นนิดนึงแล้วก็นักผ่าก็แค่อาจจะยก เปิดหน้าผากหน่อยเนาะตอนนี้เราก็จะใช้ส่งผมแก้ปัญหาเรื่องของรูปหน้าด้วยใช่ไหมคะช่วยกรช่วยอันนี้ทั้งนั้นต้องมีองรวมประกอ็ รอบเอวเนี่ยเปลี่ยนแปลงขึ้นด้วยแต่ว่ามันดูในรูปมันเลยดูแบบมันต้องเห็นตัวจริงใช่ใชายไม่เหพี่ๆิัณุสคนยังไม่เจอตัวจริงอยากเจอเหมือนกันเพราะมันต้องเห็นออย่างอย่างอย่างป้าสองคนเนี่ยเขาดูได้แต่พี่ไม่เห็นตัวใช่ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวสบีพาตัวจริงของคุณเอกเข้ามาเลยดีกว่าจะได้แบบว่ามากับวิคคอร์กันอีกทีนี่ใช่คุณเอเลยค่ะสวัสดีครับุก่ เดี S <S <S 1> <S 1> <S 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 ๋ยวเราไปเริ okay, way, ale, Pero, ่มเลยนะคะเริ่มจากส่วนของใบหน้าอ่าปรับแบบความงามบนใบหน้าก่อนเชอกัเลยค่ะคือใอันนี้คูเปนหลอดก็จะม้วนผมไปในขณะเดียวกันก็จะทำผมไปด้วยนะคะจะมวนหลอดแล้วม่เซ็ตอีกทีหลังค่ะ สวยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการแต่งแต่งเสื้อผ้าดีกว่าไปหาพี่กรณ์กันเลยค่ะอืมโอเคปะโอเคปะก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ก็ดูเก๋ๆก็ดูแบบว่าลักซ์รี่ขึ้นมีเรื่องมีอะไรขึ้นมาอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเราก็ลองดูกันอีกสักชุดหนึ่งเนาะว่าชุดไหนสวยที่สุดสาหรับเหมาะที่สุดสําหรับเราดูอีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งอืมเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างได้ดูสิเออชุดนี้ก็โกโกโ้เออชุดนี้ก็เห็นสัดส่วนดีเนาะเอลเอลแต่ก่อนมีเอลอย่างงี้มห หรออืมเออแต่อันนี้ก็เห็นนะเราว่ามันมีสซดทรงมีเอวมีอะไรสวยครบสวยครบอ่าแล้วค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะคุณเองเขาก็ได้เตรียมความสวยพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณเองกันค่ะว่าหลังจากการที่ได้นวด เปลี่ยนแลงรูปร่างไปแล้วเนี่ยหลังจากนี้ผู้ยนเขามีความรู้สึกยังไงแล้วก็จะสวยสง่าแค่ไหนเดี๋ยวเราไปเจอกันวันเวนทีเลยหญิงสาวที่อยากมีรูปร่างสวยงามได้สัดส่วนกับปฏิบาตาัติการลดกระชับเลือนร่างเพื่อเอวเวาเข้ารูปลดลง2-4นิ้วใน1ชั่วโมงด้วยงานวิจัยของทีมนักวิทยาศาสตร์ไทยซึ่งได้รับความนิยมใช้กันทั่วโลก คุณจะได้เห็นวิธีการใช้และรอดูผลได้ทันทีพร้อมคำยืนยันจากผู้ใช้จริงพบกับ Fit and Firm Figure ทุกวันอาทิตย์15นาิกา30นาทีถึง16นาฬิกาทางช่อง TNN 2 ตอนแรกที่โซบีเห็นคุณเอเนี่ยนะคะไม่อยากเชื่อเลยค่ะว่าเขาจะเคยน้ําหนัก45แล้วก็รอบเอว24่ค่ะอาจารย์แต่ว่าด้วยความที่เขามีความตั้งใจอยากจะทําให้รูปร่างของเตงเนี่ยกลับไปสวยเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยนะคะเขาก็เลยเลือกให้โลชั่นลดกระชับสัดส่วนสูตรสลิมเซฟเนี่ยนะคะมาดูแล้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะอาจารย์งั้นเอามาดูกันเลยเ <c oughs> ช็นอยากจะคุยด้วยใช่ไหมไม่ต้องอธิบายแล้วใช่ไหมใช่อยากจะคุยด้วยแล้วล่ะเอาล่ะค่ะถ้างั้นขอเรียนเชิญคุณเอนุชลีวงศุนทรขึ้นมาบนเวทีฟ โอ้โหสวยมาเลยสวยจริงค่ะสวัสดีค่ะแน่ใจแล้วว่าคนนี้เคยอ้วนเคยเคยค่ะจยะจริงหรือเ่าจริงอาจารย์อาจารย์ถามเลยเลยค่ะว่าเมื่อก่อนหนูเคยน้ำหนักเท่าไหร่45ค่ะเมื่อ8ปีที่แล้วเมื่อแปปีที่แล้วและตอนที่ก่อนที่หนูจะเข้ามาฟิตเนสหนูเท่าไหร่52ค่ะ52าขึ้นมา4โลใช่ค่ะเอวหนูจาก24นิ้วใช่ไหมใช่ค่ะเป็นอะไรคะ เป็น29นิ้วเกือบ30ินิ้วว้าวมาขานข้อเดียวเลยใช่ไหมอันนี้ก็จากการมีน้องเหมือนกันแล้วเป็นไงพอเข้ามาในโปรแกรมนี้รู้สึกยังไงรู้สึกดีใจอะคะที่จะได้กลับไปใส่ชุดเมื่อ8ปีที่แล้วอ่ะนะคะแล้วก็เหมือนกับมันเพิ่มความมั่นใจขึ้นเวลาเราจะไปงานกับเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้นะคะสบีรายงานในสิรายงานในสีได้เลยค่ะ มี before and after ชัดเจนเลยนะคะอันนี้ตัวคุณเอก็ไม่ทราบตัวเลขเหมือนกันนะคะ,คะจากที่ได้ทําการวัดก่อนการนวดนะคะอาจารย์ตําแหน่งแรกนี่คือรอบเอวก่อนนวดวัดได้ที่8ป .5 ้าเซนติเมตรค่ะ,คะตอนหลังจากการนวดนะคะก็เหลือ75ห้าเซนติเมตรค่ะแล้วทีนี้อีกจุดหนึ่งนะคะเหนือสะดือจากเจ็เซนติเมตรค่ะ,คะนวดแล้วเหลือ71ดเซนติเมตรค่ะาอาจารย์ 3าม<ะ>เซนเลยนะคะ,ะส่วนตำแหน่งสุดท้ายค่ะใต้สะดือ85.5เซนติเมตรค่ะก่อนนวดนะคะอาจารย์แต่พอหลังนวดแล้วเหลือ83เซนติเมตรค่ะ,ะลงไปทั้งหมด2เซนครึ่งค่ะอาจารย์เป็นไงคะได้รับทราบข้อมูลแล้วดีใจค่ะตอนนี้มีความมั่นใจกับผลภัณฑ์นี้ไหม มีความมั่นใจค่ะแล้วก็อยากให้หลายๆคนเข้ามาลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยอะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยการที่เราอาบน้ําเสร็จบางครั้งเราก็จะซับซับนี่ทาครีมตรงนี้เนี่ยเราแค่เสียเวลานิดนึงคือทาหน้าท้องทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนเท่านี้อะค่ะเราก็จะสวยได้แล้วค่ะเห็นไหมล่ะนี่แหละเป็นโชคดีของสาวไทยที่มีผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะใช่มีนักวิทยาศาสตร์ไทยได้ใช้ความรู้ความสามารถคิดค้นสินค้าตัวนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็พอคิดมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเห็นอย่างชัดเจนก็คือความได้ผละนะครับแล้วเมื่อได้ผลแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คนเรามักจะต้องถามแล้วปลอดภัยไหม<ช>อะไรอย่างเงี้ยแลวจะกลับไปเหมือนเดิมไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเนี่ยยืนยันเรื่องความปลอดภัยเพราะมันเป็นสูตรเซฟเซฟอ่าสลิมเซฟค่ะสลิมเซฟก็แปลว่าพร้อมอย่างปลอดภัยแล้วมันก็จะไม่กลับไปเป็นตัวใหญ่ตัวอะไรอีกอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่า ประเทศไทยเราโชคดีที่มีนักว,วิทยาศาสตร์ไทยที่ทาอะไรได้อย่างนี้บางทีเนี่ยเราคนไทยก็จะภาคภูมิใจในสินค้าต่างชา<ม>ติต่างแดนอะไรต่างๆนะลืมไปว่าจริงๆแล้วนักว,วิทยาศาสตร์ไทยเราก็มีความรู้มีความสามารถแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ดีๆได้ด้วยใช่ไหมค่ะรู้สึกขอบคุณไหมคะเนี่ยขอบคุณค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณโครงการนี้นะคะที่ให้เอได้เข้าร่วมแล้วก็รู้สึกว่า ความเป็นสาวกลับขึ้นมาเหมือนเดิมที่ประโยคนี้ใครๆก็อยากได้เนา<อ>ะแล้วก็อยากให้ผู้หญิงทุกท่านนะคะถ้าเกิดอยากฟิตแอนด์เฟิร์มเหมือน A อเนี่ยก็อยากจะให้ดูรายการนี้เยอะๆแล้วก็เข้าร่วมโครงการนี้ค่ะค่ะโอเคค,ค,ค่ะถ้าสนใจอยากจะได้ข้อมูลการเข้าบริบทการฟิตแอนด์เฟิร์มเป็นโครงการที่เป็นบริบทการสำหรับกระชับเรือนร่างเอววเข้ารูปนะคะติดต่อเข้ามาเลยค่ะ026464,008 0 2 6 4 6 4 8 0 8แล้วท่านจะได้เข้าร่วมปฏิบัติการกระชับเรือนร่างเอลว้า wow, เข้ารูปค่ะวันนี้เราสามคนลาก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ โลชั่นกระชับสัดส่วนนี้เป็นเครื่องสำอางที่ผลิตจ,จากองค์ประกอบหลักของพืชอาหารของไทยที่ผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพในการลดกระชับสัดส่วนผ่านการทดสอบโดยนักวิยาการแพทย์ของไทยว่าใช้ได้ผลปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียงโดยมีการทิมพเผยแพร่ผลการทดสอบในวรารสารนานาชาตินำเสนอในยุทชุม มุนไพรโลกและได้รับการรับรองจากสถาบันเดินสแกนของประเทศฝรั่งเศสว่าสามารถลดรอบเอวได้เกือบ10เซนิเมตรจากการใช้อย่างต่อเนื่อง4สัปดาห์โดยปราศจากผลข้างเคียงใดๆผลิตภัณฑนี้เป็นวิวัฒนาการที่ใช้วัตถุดิบของไทยโดยนักวิศาสาร์ไทยสร้างงานและอุตสาหกรรมในประเทศไทย ได้รับความนิยมจากผู้ใช้ในประเทศไทยแล้วส่งออกไปจำหน่ายใน27ประเทศทั่วโลกเพื่อนำเงินตราเข้าสู่ประเทศไทยอ้วนเป็นหมูี้ก็ร้อบบบว่าพกห่วงยางมาทำงานเรื่อยหมดกำลังใจทำคือหาหากางเกงใส่ย,ยากมาก ทำงานในส่วนของการที่จะเข้าไปช่วยในเรื่องของการสลายถ่าน หญิงสาวที่อยากมีรูปร่างสวยงามได้สัดส่วนกับปฏิบัติการลดกระชับเลือนร่างเพื่อเอวว้าเข้ารูปลดลง2-4นิ้วใน1ชั่วโมงด้วยงานวิจัยของทีมนักวิทยาศาสตร์ไทยซึ่งได้รับความนิยมใช้กันทั่วโลกคุณจะได้เห็นวิธีการใช้และรอดูผลได้ทันทีพร้อมคำยืนยันจากผู้ใช้จริงพบกับ Fit and Fi r m f ม g u r e ทุกวันอาทิตย์15นาิกานาทีถึง16นาิกาทางช่อง TNN2 หญิงสาวที่อยากมีรูปร่างสวยงามได้สัดส่วนกับปฏิบัติการลดกระชับเรือนร่างเพื่อเอวหวาวเข้ารูปลดลง2-4นิ้วใน1ชั่วโมงด้วยงานวิจัยของทีมนักวิทยาศาสตร์ไทยซึ่งได้รับความนิยมใช้กันทั่วโลกคุณจะได้เห็นวิธีการใช้และรอดูผลได้ท,ทันทีพร้อมคำยืนยันจากผู้ใช้จริงพบกับ Fit and f i t a n d Fir m f i g ม r e ทุกวันอาทิตย์15นาฬิกา30นาทีถึง16นาฬิกาทางช่อง TNN2 หญิงสาวที่อยากมีรูปร่างสวยงามได้สัดส,ส่วนกับปฏิบัติการล,ลดกระชับเลือนร่างเพื่อเอวเว้าเข้ารูปลดลง2-4นิ้วใน1ชั่วโมงด้วยงานวิจัยของทีมนักวิทยาศาสตร์ไทยซึ่งได้รับความนิยมใช้กันทั่วโลกคุณจะได้เห็นวิธีการใช้และรอดูผลได้ท,ทันทีพร้อมคำยืนยันจากผู้ใชจ้จริงพบกับ Fit and Fir m f ม g u r ทุกวันอาทิตย์15นาฬิกา30นาทีถึง16นาฬิกาทางช่อง TNN2